ในที่สุดพี่บี้ก็รอดแล้วครับผม พี่บี้ได้ช่องคืนแล้วครับ ได้ชื่อช่องรูปโปรไฟล์อะไรหลายๆอย่างคืนมาหมดเลยครับ และกลายเป็นว่าคนที่มีโอกาสจะโดนแฮ็กกลายเป็นผมซะอย่างนั้นแหละครับ เอาแล้วไง เป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ใช่แล้วครับ ตอนนี้พี่บี้เดอะสกาได้ช่อง YouTube ของตัวเองคืนแล้วแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชื่อช่องรูปปกหรืออะไรทั้งหลายแหล่นะครับ ก็ยินดีกับพี่บี้ด้วย เอาปรบมือด้วยกันทุกคน ครับผมผมก็แสดงความยินดีกับพี่บี้ด้วยนะครับ รวมไปถึงก็ชื่นชอบ passion ที่พี่ส่งออกมา พี่บี้ต้องการจะส่งต่อรอยยิ้มให้กับคนดูทุกคนซึ่งผมชอบมากๆ ยังไงก็ตามครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกรอบนึง แล้วก็ขอให้ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ และถ้าพี่บี้อยากทำแลบนรกที่เป็นการทดลองวิทยาศาสตร์ ก็มีช่องวิทย์ช่องหนึ่งนะฮะที่คนติดตามหลักหมื่นชื่อ SaySci นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ อยากอยาก collab ด้วยครับผมพูดตรงนี้เลย แต่ไม่ใช่แค่พี่บี้ที่โดนครับ เพราะตอนนี้ผมเห็นโดนกัน ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่โดนกันทั่วโลกเลย และไม่ใช่แค่นั้น คุณเองคนดูก็อาจจะโดนเหมือนกัน ไม่ว่าคนติดตามจะมากหรือน้อยเท่าไหร่ เอาเป็นว่าวันนี้ครับมาเล่าให้ฟังกันละกันว่าผมโดนอะไรทำไมผมถึงจับได้ และเราทุกคนสามารถป้องกันไม่ให้โดนแฮกช่องได้ยังไง ขอให้ดูให้จบนะครับ เพราะว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่มีโอกาสโดนกันหมดนะครับเอาล่ะที่ผมโดนคืออะไรครับ ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาก็คือประมาณ หนึ่ง วันหลังจากที่ผมลงคลิปพี่บี้ครับ มีอีเมลเข้ามาเยอะมากๆ บายเยอะมากๆคือ สอง อีเมลนะครับ <laughs> เพราะว่าปกติไม่มีใครติดต่องานมาเลยครับ แต่ว่าเมลที่เข้ามาอันนึงเป็นอยู่ในอีเมลขยะอยู่แล้วครับ แต่อีกอันนึงเนี่ยมันเข้ามาใน inbox และทำให้ผมเนี่ยไปเจอมาครับ แล้วในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้พูดว่าคนที่เขาโดนต่างประเทศเนี่ยเขาทำทีมาว่าจะเหมือนกับมาติดต่องานใช่ไหมฮะตรงนี้มาสไตล์เดียวกันเลยก็คือทำทีมเหมือนกับจะมาติดต่องานครับ จับว่าโอเคน่าจะเป็นสแปมแหละ ผมก็เลยย้ายไปที่ถังสแปมและสิ่งที่เกิดขึ้นคือ แล้วผมก็เจอว่าอีเมลสองอีเมลอันนึงที่อยู่ในถังสแปมอยู่แล้ว อีกอันหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในถังสแปมชื่อคนส่งไม่เหมือนกันนะครับ ข้อความเหมือนกันเป๊ะเลยครับ ผมจับสังเกตได้แล้วนะฮะ ก็เลยไม่เปิดอีเมลตรงนี้ครับ ผมไม่กดเปิดเลยด้วยซ้ำเพราะว่าผมไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไรแทรกมาหรือเปล่า สิ่งที่ผมทำก็คือย้ายไปถังสแปมแล้วลบทิ้งซะ ไม่กดลิงก์ไม่เปิดเมลนะครับผม คือผมก็พอจะรู้ว่าช่องของผมเนี่ยเป็นช่องที่คนติดตามมันน้อยมากๆ การที่จะมีงานเข้ามาถึง สอง หรือ สาม อีเมลติดๆกันเนี่ยมันมีโอกาสน้อยมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยไม่คิดว่าจะมีคลิปล่าสุดยังหลักสิบอยู่เลย ก็ไม่คิดว่าจะมีนะครับ ก็เลย mark ไว้ก่อนแล้วกัน แล้วพอไปเจอแบบนี้ก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่ามันเป็นอีเมลที่เป็น spam mail เป็น phishing มา ตรงนี้เนี่ยผมก็เลย มาร์กไว้ก่อนแล้วก็รอดไปได้ แต่มันยังไม่หมดแค่นี้แหละครับ เพราะว่าในเพจ Facebook ของผมเองก็มีส่งข้อความมาเหมือนกันเลยครับ ตรงนี้เนี่ยผมเห็นข้อความมันแปลกมากๆเลยครับ เพราะว่าหนึ่งคือทำทีมาว่าจะติดต่องาน แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพอทำทีแล้วก็ให้เรากดลิงก์ ตรงนี้ผมค่อนข้างจะกลัวเลย ก็เลยส่งแคปตัวนี้ส่งไปให้กับทางค่าย YouTube ของผม แล้วก็เขาก็บอกว่าอย่ากดเข้าไปนะคะคุณพลครับผมไม่กดเลยครับ ผมลบทิ้งเลย เพราะว่าทางค่ายเนี่ยเขาบอกว่าให้ลบทิ้งไปนะครับผมก็รอดไปอีกหนึ่ง <laughs> คือโอเคเราหูไวตาไวนะครับผมทำให้เราเนี่ยรอดมาได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าไม่ใช่แค่คนที่ติดตามหลักล้านหลักแสนจะโดน ขนาดว่าช่องวิทยาศาสตร์เล็กๆที่คนดูแทบจะไม่มีเลยทำมา สี่ห้า ปียังไงก็ไม่ดังยังโดนเลยครับคือถ้าผมจินตนาการภาพว่าผมโดนแฮ็กเนี่ยผมก็คงจะไม่ happy หรอกครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันคือความพยายามของคนที่สร้างช่องขึ้นมาครับสองคือช่องของเราเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพียงเพราะว่าเราอยากจะส่งต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้ในเรื่องของสิ่งที่เราอยากทำให้คนเข้าใจมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยเราอยากส่งต่อออกไปให้สังคมให้ได้กว้างที่สุดที่ผมบอกว่าอยากมีคนติดตามเยอะๆอะไรเนี่ยผมไม่ได้อยากดังแต่ว่าผมอยากจะส่งต่อออกไปให้ได้กว้างที่สุดมากกว่าแหละครับว่าคำว่าวิทยาศาสตร์มันสนุกคำว่าวิทยาศาสตร์มันไม่ได้น่าเบื่อหรืออยู่แค่ในห้องเรียนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมไม่อยากจะให้สิ่งที่ผมตั้งใจทำตั้งใจจะส่งต่อออกไปเนี่ยมันมันโดนมาเหมือนเพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่าทุกคนที่ทำช่องต้องมีสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นสิ่งที่ตัวเองเป็น passion และสิ่งที่ตัวเองอยากจะส่งต่อไปให้กับสังคมอย่าเสียมันไปนะครับผมเพียงแค่ว่าเรารู้ไม่ทันเพราะฉะนั้นหูไวตาไวผมเป็นห่วงทุกคนจริงๆนะครับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยในการใช้โลกออนไลน์เพราะฉะนั้นแล้วครับมาเรารู้มากขึ้นแล้วเราจะหูไวตาไวไปพร้อมกันนะครับและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับพวกเรากลุ่มๆข้างล่างนี้เลยครับและดูสองคลิปนี้ครับข้างบนคือ playlist ของรายการเราทั้งหมดเลยและข้างล่างคือคลิปที่ YouTube คิดว่าคุณควรดูจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมดูนะครับสำหรับวันนี้ผมพลจาก SaySci ขอตัวลาไปก่อนหวังว่าจะได้ทำแลบนรกกับพี่บีสวัสดีครับผม